สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวของการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะซึ่งว่ากันว่าโอ้เก่งเหลือเกินพวกคุณฤดูกาลที่แล้วพาซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลนี้ฟอร์มก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมแฟนๆหลายคนบอกโอ้ยพอได้แล้วเลิกคุมได้ไปทำนู่นทำนี่ไปอยู่ลีกอื่นไปคุมทีมชาติอะไรว่าไปล่าสุดเป๊ปให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะเออเฮ้ยชักมีแบบเขาเรียกความหวังเล็กๆสำหรับแฟนบอลทีมอื่นเขาบอกว่าเขาชอบอิตาลีมากๆทุกครั้งที่เขาได้กลับไปอิตาลีเนี่ยเขาจะชอบอาหารชอบการท่องเที่ยวรู้สึกมีความสุขกับประเทศอิตาลีมากๆเลยและมันก็มีข่าวลือว่าตอนนี้เป๊ปกำลังเล็งที่จะไปคุมยูเวนตุสในอนาคตนั่นเองเพราะก่อนหน้านี้เป๊ปสมัยเป็นผู้เล่นเนี่ยออกจากบาร์เซโลนาก็ไปอิตาลีนะไปเล่นกับเบรชชาไปเล่นกับโรม่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าปรับตัวใช้ชีวิตในอิตาลีได้ก่อนจะมาเป็นผู้จัดการทีมแล้วนั่นเองโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ายูเวนตุสเหรอพวกเขาก็ยังไม่ได้ติดต่อมาหาผมนะเพียงแต่ว่าผมบอกแบบนี้อาหารอิตาเลียนอร่อยมากๆไอ้ส่วนว่าผมจะเป็นโค้ชให้ยูเวนตุสหรือเปล่าเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันผมแค่ชอบประเทศอิตาลีมากๆนะผมไปเที่ยวก็บ่อยกินอาหารที่นั่นก็อร่อยผู้คนก็น่ารักและผมก็ปรับตัวและคุ้นชินกับประเทศอิตาลีมานานตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้เล่นแล้วอ่าพูดแบบนี้มีความหวังเว้ยนั่นแปลว่าเป๊ปเนี่ยที่เพิ่งต่อสัญญากับซิตี้ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอาจจะไม่ยืดสัญญาเพิ่มเติมหยุดแค่ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ย้ายไปคุมทีมในอิตาลียูเวนตุสทีมอะไรก็ได้เลจิน่าซาโซโลซาไลเนตาน่ามึงจะคุมทีมอะไรเรื่องของมึงเลยย้ายไปได้แล้วนะเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเบื่อมึงแล้วมึงเก่งเกินไปมึงบ้าหรือเปล่าเออเอาไปยั่วเขาทำไมเนี่ย <laughs> และนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นะแฟนคิดเห็นยังไงถ้าเป๊ปจะย้ายไปคุมยูเวนตุสในอนาคตหรือจะให้อยู่คุมซิตี้ต่อไปยาวๆก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยเรา featuring กันทุกวันเลยพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ